มาพบกันในคลิปแนวทางฮานอย VIP นะครับ ประจำวันจันทร์ที่ 20 กุมภาพันธ์นะครับ สำหรับเมื่อวานฮานอย VIP ไม่มานะครับ เมื่อวาน 3 ฮานอยประเดิมไม่สวยเลยนะครับ แสดงว่ายังไม่เดินนะครับ ถ้าจะเล่นต่อวันนี้รบกวนตามไปเบาๆนะครับ เมื่อวานฮานอย VIP ออก 48441 ครับ 48441 ครับ วันนี้เด่นสุดที่ผมจับได้คือ 1 ครับ ชอบ 1 นะครับ ชอบ 1 เลขที่ผมวางถ้าถูกใจท่านจัดนะครับถ้าไม่ชอบผ่านแล้วกันนะครับ อ๋อวันนี้เด่นสุด 1 ครับ วิ่งบนรุ่นล่าง 1 ครับ และถ้าในกรณีมีโฆษณาครับ อย่ากดข้ามครับ ดูให้ผมด้วยนะครับ 31 31 51 81 31 51 81 34 38 45 นะครับ งัด 8 เข้าไปครับ อยากแตก ตรงก็เล่น 3 กลับ 6 กลับไปนะครับ ได้แนวนี้ครับสำหรับฮานอย VIP ครับ 1 ทุ่มครึ่งมาลุ้นผลกันครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ เดี๋ยวเจอกันทีในคลิปต่อๆไปครับผม